สวัสดีครับ ก็ยังอยู่กันที่ตลาดสดนะครับ มาหาอาหารกินยามเย็นๆนะครับ จะทานอะไรดี นะครับ เยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ ไม่รู้จะกินอะไรนะฮะ เยอะจริงๆนะครับ ก็รับชมกันได้นะมีอะไรกินบ้างนะครับ ซื้อหากันได้นะฮะ ราคาย่อมเยา ตั้งแต่ 10 บาทยัน 100 บาท 200 บาทก็ว่ากันไปเนาะ
กาแฟน้อยวันนี้ใส่กาแฟน้อย ใส่กาแฟน้อยไหมเหรอ
ครับก็รับชมกันไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ